สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ มาเจอกันโค้งสุดท้ายค่ะ มาเรามาสรุปสามสูตรกันแล้วก็สรุป ทุกๆสูตรของช่องแอดนะ ว่ามันจะมาตัวไหน เราจะมาสรุปสามสูตรนี้มาจับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอจับจับให้แป๊บหนึ่งประจำวันที่หนึ่งเดือนหกหกแปดโอเค สรุปสามสูตร สรุปสามสูตรสามสูตรมีอะไรมั่ง เดี๋ยวนะขอเขียนก่อนสี่แล้วก็ห้ามีไหมไม่มี โอเคห้ามีอยู่เดี๋ยว แล้วก็หกหนึ่งสองโอเคหกแล้วก็แปดโอเคเก้าอืมอืมโอเคเก้าห้าสี่ไปแล้วหกไปแล้วแปดเก้าไปแล้วโอเคมาหลักแล้วก็สามสามโอเคสามสามสรุปจะเหลือกี่ตัวอืมไม่มีหกหกโอเคหกศูนย์โอเคศูนย์หนึ่งสี่ไม่มีแปดเจ็ดไม่มีศูนย์โอเคหนึ่งสอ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 งมีสรุปจะได้ตัวไหน สี่สาม สี่หก สี่ศูนย์ สี่หนึ่งหรือเปล่า สี่แปด แล้วก็หกแปด เอ้ยหกแปดได้ไง หกสามเออหกแปดถูกละหก สามหกหก หกหนึ่ง แล้วก็ แปดสามแปดหก แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดแปด แล้วก็เก้าสามเก้าหก เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าแปด แล้วก็เก้า ห้า นี่นะ ที่คัดออกมาก็ยังประมาณนี้ แต่จะเข้าไม่เข้าเราก็ไม่รู้กันเนาะ แล้วก็จะมาดู อันนี้คือสรุปสามสุดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ อันนี้เฉพาะมันชนนะชนหลักสิบหลักหน่วยนะ แต่ จะเข้าไม่เข้าเราไม่รู้เดี๋ยวเราก็จะมาดูหวยวิ่งแล้วเราจะมาจับกัน จับให้มันเหลือน้อย ให้น้อย สุด น้อยสุดก็จะมี ชนกัน เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หลักหน่วยมีเก้ามีเจ็ดมีหกแล้วก็เดี๋ยวมาจับกัน มีเก้ามีเจ็ดมีหกเนาะ มีเก้าเราก็จะจับหลักเก้าให้นะแป๊บหนึ่ง เก้าอยู่หลักหน่วยนะ หวังว่ามันจะไม่หลุด สามเก้า ห้าเก้า แปด เก้า ศูนย์เก้าก็มันมาแล้วมันก็สามารถที่จะมาอีกได้เนาะ หกเก้า อันนี้คือหลักเก้านะ แล้วก็ จะมาเด่นตัวไหนแป๊บ อันนี้คือเจ็ด นี่คือหลักแปดถ้าจะเล่นหลักแปดนะก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามีเลขเลขวันประจำวันวันศุกร์ให้นะเดี๋ยวลงให้ วันศุกร์ที่จับให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะลงให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเขียนอันนี้ให้ก่อน แล้วก็หนึ่งเก้า หมดยัง หมดแล้วสามเก้าสี่เก้าเออ สี่เก้า ห้าเก้าไปแล้วโอเคหลักเจ็ด หลักเจ็ด ก็จะมี สามเจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด แปด แปด เจ็ดแปดเจ็ดออกไปแล้วเนาะ หวังว่ามันคงไม่มาตัดทิ้งไปนะ หรือใครจะตามต่อก็ตามได้ค่ะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็สองเจ็ด แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะ เลขเบิ้ล แล้วก็หกเจ็ด แล้วก็ หนึ่งเจ็ด หมดแล้ว โอเคอันนี้เจ็ดอันนี้เก้าเจ็ดแล้วก็มา หก หลักหน่วย นี่คือหน่วยนะ หน่วยหลักเก้าหลักหกหลักเจ็ดให้อยู่สามจะมาแค่ตัวหนึ่ง จะมาตัวใดตัวหนึ่ง หลักหกก็จะมีประมาณ หกหก สามหก แปดหก หนึ่งหก สี่หก แปดหกหนึ่งหก สี่หกเจ็ดหก ห้าหก ห้าหกแปดหกสามหกโอเคมีอยู่แค่นี้ จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือหลักหน่วยแอดจับให้ในสามตัวนี้จะมาตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็มาดูเลขกำลังวันเดี๋ยวเขียนให้เลขกำลังวันนะ จับให้เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง เลขกำลังวัน อยู่ไหนอยู่ในนี้หรือเปล่า เก้า เลขกำลังวันอยู่ไหนนะ วันอาทิตย์ ห้าสี่เก้าเก้าเหรอ ไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวนะทุกคน หาไม่เจอ อยู่โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งแน่เลยอ่ะ นี่วันอาทิตย์วันที่หนึ่งเหรอ อันนี้นะ อันนี้คือสรุปแล้วนะ มาตัวใดตัวหนึ่งไม่มา แต่งวดนี้ จะเก้า ถ้ามันชนกันสาม หนึ่งสองสาม สามจะมาหรือเปล่า ไม่หก หกก็มาชนสามสูตรอยู่นะทุกคน อืม หรืออาจจะมาหกก็ได้ หลักหกก็ได้ มาเขียนให้ เลขวันอาทิตย์ ไม่ใช่เลข เออ ใช่แหละ ดู <laughs> ดูเลขแปด โอ้โห มีอะไรมั่ง วันที่หนึ่ง วันอาทิตย์วันที่หนึ่งมิถุนาก็จะสามตัวนะ เดี๋ยวบอกสามตัวนะ สามตัวสามตัว มีอะไรมั่ง โอ้ย เดี๋ยวนะชุดเข้า สามตัว ก็จะมีประมาณ เจ็ด ศูนย์เก้า แล้วก็ แปด ห้า เก้า แล้วก็เจ็ด เก้า เก้า แล้วก็จะมี ศูนย์ เจ็ด ห้า แล้วก็จะมี หนึ่ง ห้า เจ็ด นี่แหละประมาณนี้ สองตัวจับสอง เลขสองตัวเหรอ สองตัวก็จะมี หนึ่ง อันนี้มีสามตัวด้วยนะคะ เลขกำลัง เลขกำลังวันอาทิตย์เนาะ อันนี้เอาตาม เอาตามหนังสือนะ ก็จะมีเลขนี้หนึ่งห้า ก็จะมีศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ก็จะมีหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีเจ็ดเจ็ด นี่ เลขกำลังวันก็จะมีประมาณแค่นี้โค้งสุดท้ายเนาะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอไว้นะคะ อันนี้ก็คือเลขกำลังวันยี่สิบห้าชุด ชุด สูตรที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ดงวด สูตรที่สอง ยี่สิบแปดงวด สูตรที่สาม สิบสามงวด ถ้าเกิดใครได้หลักหนึ่งมาก็เล่นหลักหนึ่งแค่นี้นะ หนึ่งมันก็จะมีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งห้า หนึ่งสี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าหลักหนึ่งก็คัดเอา ก็คัดเอาที่วงวงไว้ แล้วก็ ถ้าหลักสาม หลักสามก็จะมีสามสาม สามห้า สามแปด สามศูนย์ ก็จะมีประมาณนี้ แต่ถ้าชอบส่วนตัวก็อาจจะเป็นเจ็ดเจ็ด ไม่รู้เลขกำลังวันออกวัน วันอาทิตย์เนาะ กลัวมันมาเบิ้ลเจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดศูนย์ ที่ชอบนะ แล้วก็สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ชน อันนี้ไม่ชน หรือไม่ต้องเอาตามที่แอดบอกก็ได้นะคะ เดี๋ยวนะ ชุด เข้าบน ชุดเข้าบน เก้าแปดหนึ่งห้า ก็จะมีประมาณชุด เลขชุดบนจับ ให้บนล่างดีกว่าบน ล่างไม่แน่นอนหวย ก็จะมี ห้าหนึ่ง หนึ่งเก้า ศูนย์ห้า แล้วก็ ก็เก้าศูนย์ตัวเก่าทุกคนจะมาตัวเก่าหรือเปล่า สองตัวมาครบหนึ่งตัว สองแล้วก็สาม แตกต่างนะเนี่ยสามสองเนี่ย สามสอง สามหก สามเจ็ด ก็จะอยู่ประมาณนี้จะเข้าไม่เข้าเราไม่รู้เนาะแคปหน้าจอไว้นะคะโอเคค่ะโค้งสุดท้ายนี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีใครซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง หวยให้เป็นแนวทางนะคะถ้าถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านเนาะเราจะไม่คอมเมนต์ว่ากันเนาะ โค้งสุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีทุกคนนะคะสาธุขอให้ เอฟ ซี ของแอดถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ ถูกหวย กันทุกๆคน ผู้ใดที่ติดตามขอให้มีโชคมีชัยกันเด้อขอให้ถูกหวยถูกหวยสาธุสาธุสาธุเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel นี้เด้อจ้า ถ้าครบ ห้าพันผู้ติดตามสิแจกสองพันเด้อพี่น้องเอ้ย เอาแคปหน้าจอไว้เด้อสิไปแล้วเอาหนึ่งสองสามแคปไว้ไปมึงก็ได้ให้เป็นแนวทางนะ ให้เป็นแนวทาง เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง กล่องกัน เอาแคปหน้าจอไว้ หนึ่งสองสามโอเค สุดท้ายนี่ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ